มันจึงมีภัตกิจที่องค์การจะต้องให้การดูแล วิชาการศาสนาและสังคม ก็ต้องไปดูซิแต่ละปีประชาชนได้อบรมคุณธรรมจริยธรรมไหมหน่วยงานของเราได้อบรมคุณธรรมจริยธรรมหรือเปล่า แล้วก็มีการสนับสนุนงบประมาณการกีฬาเพื่ออะไรคะเพื่อตอบสนองนโยบายของรัฐบาล เพราะรัฐบาลเขามี keyword ว่า เสียเหงื่อดีกว่าเสียน้ำตาให้ยาเสพติดเขาก็เลยไม่รู้ว่าจะเอาคนไปหว่านแหหรือเอาไปทำอะไรดีเขาก็เลยต้องให้ทุกคนมาเล่นกีฬา ดังนั้นองค์กรก็เลยให้งบประมาณไปจัดกีฬาเพื่อให้ออกมาจากสิ่งที่มันไม่พัฒนาแล้วก็ให้มาเล่นกีฬาไม่ใช่เล่นเอาแพ้เอาชนะนะคะ แต่ให้คนที่มาเล่นเนี่ยรู้สึกว่าเขาไม่ได้โดดเดี่ยวอยู่ในสังคมนะเขายังเห็นอีกคนนั้นเฮ้ยเอ็งเป็นยังไงโอ้ยข้าสบายดีโอ้ยเอ็งเป็นยังไงผมตกงานอยู่เฮ้ยไม่เป็นไรน้องๆวันนี้เราไม่ได้แต่วันหน้านะมันต้องเป็นไปได้มันเกิดมีการพูดคุยกันแลกเปลี่ยนความคิดซึ่งกันและกันมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าที่เรากำลังโดนแฟนทิ้งเนี่ยทำให้เรามีกำลังใจเดินต่อไปได้ที่เราตกงานทำให้เรามีกำลังมีแนวทางมีวิธีการคิดที่จะรักษาตัวเองให้รอดปลอดภัยไปได้มันจึงมีกิจกรรมบางอย่างที่ให้มนุษย์ กับมนุษย์ทำระหว่างกันเพื่อการพัฒนานี่คือจุดหมายและนโยบายขององค์การบริหารส่วนตำบลนั่นเองนะคะ ดังนั้นปัญญาจึงถือว่าเป็นอะไรคะสี่เหลี่ยม เมล็ดพันธุ์แห่งการตื่นรู้ ถ้าใครมีปัญญานะถ้าใครมีปัญญาหมายถึงท่านมีเมล็ดพันธุ์ที่ ดี นะมีเมล็ดพันธุ์ที่ดี จำได้คำหนึ่งที่ไปรับไปเข้าเฝ้าสมเด็จพระกนิษฐาสมเด็จพระเทพ และท่านตรัสว่า ฉันยังไม่ทราบเลยว่า ชาวกูยเนี่ย